ก่อนจะไปฟังเรื่องหลอนกันต่อนะครับ ผมมีอะไรมาบอก ตอนนี้ OPHTUS Collab กับเรื่อง Spy X Family แล้ว ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น ทำแว่นมา 2 รุ่น คือแว่นวัคคุวัคคุและ Spy Game ที่น่าสะสม เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม นี่คืองานละเอียดแบบใส่ใจทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นแว่นหรือตัวกล่อง นี่คือ DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family ความพิเศษคือแว่นรุ่นนี้มาพร้อมการ์ดลับที่ต้องใส่แว่น Spy Game เท่านั้นถึงจะเห็นภารกิจลับที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัด หายากแน่นอน พิเศษสำหรับชาวหลอนก่อนนอน ใช้โค้ด BEFORESLEEP ลดทันที 100 บาท กลับมากันอีกครั้งกับคู่หูเชสเตอร์และปาร์เกอร์ โดยปาร์เกอร์ได้เล่าว่าเชสเตอร์ได้รู้จักดาร์กเว็บแห่งใหม่ ที่พวกเขาอ้างว่าขายตัวโคลนนิ่ง ซึ่งทั้งสองก็เคยลองซื้อมาแล้ว แต่ทว่าครั้งนั้นดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล ครั้งนี้เลยว่าจะลองหาซื้อกันอีกครั้ง
Chester found a new site on the dark web that claims to sell clones. Now, last time we tried one of these sites, it didn't work out too well.
This thing is so weird. Can you understand me? What?
ว่าแล้วชายหนุ่มทั้งสองก็เริ่มเลือกร่างโคลนจากดาร์กเว็บในทันที เลือกกันอยู่หลายแบบ แต่สุดท้ายพวกเขากลับถูกใจอันนี้ ที่เขียนไว้ว่า The Perfect Clone ซึ่งมันก็สามารถก๊อปปี้ได้ทุกอย่าง รวมไปถึงความคิดอ่านของผู้ที่ถูกโคลนด้วย เมื่อตัดสินใจว่าจะเอาอันนี้แล้ว เชสเตอร์จึงได้ส่ง DNA ของปาร์เกอร์ไปยังดาร์กเว็บ วันเวลาผ่านไป 9 วันต่อมา ในที่สุดร่างโคลนจากดาร์กเว็บก็มาถึง ปาร์เกอร์และเชสเตอร์ตื่นเต้นมาก จึงรีบยกกล่องเข้ามาในบ้าน จากนั้นก็ได้ทำการแกะกล่องออกมา และเปิดดูของด้านใน ซึ่งทั้งสองก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าร่างโคลนดังกล่าวที่ได้สั่งซื้อมานั้น มีลักษณะท่าทาง รวมไปถึงใบหน้า ที่ดูคล้ายกับปาร์เกอร์จนแทบจะ100%
What is it? Whoa, what the hell is that?
I think that's your clone.
The thing looks nothing like me.
ด้วยความกลัวปาร์เกอร์จึงเสนอให้เชสเตอร์ควรเอาร่างโคลนนี้ออกไปจากบ้าน แต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆร่างโคลนของปาร์เกอร์ก็ได้มายืนอยู่ที่ด้านหลังแล้วซึ่งมันก็ยิ่งดูพิลึกน่ากลัวชอบกล
That thing is a perfect clone of you.
I thought we were getting a baby.
Well, maybe there was a mistake, but this is even better.
Dude, no. We gotta get this weird thing out of the house. It disgusts me. What? Who are you? I'm Parker.
ปาร์เกอร์จึงยืนยันว่าร่างโคลนนี้จะอยู่บ้านหลังนี้กับเขาไม่ได้ ซึ่งเชสเตอร์จะต้องเป็นคนจัดการเนื่องจากเป็นตัวการหาซื้อสั่งมา แต่ดูเหมือนว่าเชสเตอร์จะไม่ได้ทำตามที่เพื่อนบอกหนำซ้ำยังคงให้ที่หลับหลบซ่อนกับร่างโคลนนั้นอย่างคนที่เอ็นดู
Okay, you could sleep in here tonight. Now listen, Parker doesn't want you here, so make sure you don't leave this room. Here's a new pair of clothes for you. I think they'll fit you. They're Parker's.
Thank you for the clothes. You're very kind.
แล้วเรื่องก็มาเกิดขึ้น โดยในคืนนั้นขณะที่ทุกคนได้แยกย้ายกันไปนอนแต่ร่างโคลนของปาร์เกอร์ก็ยังนั่งยิ้มสยองอยู่บนเตียงนอน สักพักสิ่งนั้นก็ได้หันหน้าเข้าหากำแพงแล้วพ่นน้ำอะไรบางอย่างออกมาจำนวนมาก จากนั้นก็ทำท่าทางแปลกๆทั้งนั่งยองๆบนเตียงและมุดไปอยู่ใต้เตียงอีกด้วย และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือท่านี้ที่ร่างโคลนนั้นได้ทำท่าเหมือนจะคลานสี่ขาแต่หากสังเกตดูดีๆจะพบว่าลำตัวของเขารวมไปถึงหัวของมันได้กลับด้านอย่างผิดปกติ เพียงไม่นานส่วนเอวของร่างโคลนก็ได้ยุบลงจากนั้นเขาก็ค่อยๆคลานออกไปจากห้องนอน สิ่งนั้นได้บุกเข้ามายังห้องนอนของปาร์เกอร์ตัวจริงแล้วก็เริ่มก่อกวนชายหนุ่มที่กำลังนอนหลับเชสเตอร์ได้ยินเสียงแปลกๆจึงสะดุ้งตื่นและมุ่งหน้าไปยังห้องของเพื่อน
I think something's happening to Parker.
แล้วเขาก็ได้เห็นปาร์เกอร์ถึงสองคนกำลังตีกันอยู่ชุลมุนบนเตียงนอน จึงได้เข้าไปแยกให้ทั้งสองห่างกันก่อน ปาร์เกอร์จึงได้ย้ำอีกครั้ง ว่าเขาต้องการให้ร่างโคลนนี้ออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ร่างโคลนดูเหมือนจะไม่พอใจในคำพูด จึงได้กระโดดโจมตีเข้าใส่ปาร์เกอร์อีกรอบ หลังจากนั้นกล้องก็ได้ตัดไป
Get him off!
Stop!
Me. Dude, he attacked me.
Well, what did you do to him?
Huh? I didn't do anything. I want this thing out of the house now. What's he doing?
ตัดภาพมาอีกครั้ง ปาร์เกอร์ทั้งสองถูกมัดเอาไว้ ยังห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยน้ำท่วมขัง เชสเตอร์จัดการมัดทั้งสองเอาไว้ เพราะรำคาญที่เอาแต่ตีกัน และน้ำในห้องนี้ก็เกิดจากการที่เขาไปสัมผัสหนึ่งในสองคนนี้ ขณะที่กำลังนำตัวลงมาด้านล่าง เชสเตอร์ยังบอกต่อว่าเขาจะไม่แก้มัดให้ใคร จนกว่าจะมั่นใจว่านั่นคือปาร์เกอร์ตัวจริง จึงได้ลองตั้งคำถามที่มีแต่พวกเขาทั้งสองคนเท่านั้นที่จะรู้
I mixed you two up. I'm not untying either of you until I know who's the real Parker.
What? Untie me right now!
Now tell me something only the real Parker would know.
This isn't funny! The water's getting higher! Get me out of here!
What's my favorite TV show?
I don't know! You like That's So Raven on the Disney Channel.
Correct again! And that's strike two, fake Parker.
ปาร์เกอร์อีกคนนั้นสามารถตอบได้ ส่วนคนที่ตอบไม่ได้ก็เริ่มโวยวาย และบอกว่าถ้าหลุดไปได้ เขาจะรัดคอเชสเตอร์ ทำให้หนุ่มแว่นยิ่งมั่นใจ ว่าชายคนนี้คงไม่ใช่เพื่อนของเขา เพราะเพื่อนตัวจริงไม่เคยคิดจะทำร้ายเขาเลย มีแต่แค่กระทุ้งท้องให้จุกกันแบบหยอกๆ เลยรีบไปแก้มัดให้ปาร์เกอร์อีกคน หลังจากนั้นทั้งสองก็พากันเดินออกจากห้องนี้ไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนที่เชสเตอร์ได้ช่วยออกมา จะใช่ปาร์เกอร์ตัวจริงหรือไม่ คุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นตัวจริงหรือไม่ครับ
Chester, listen! If you don't free me right now, I'm gonna wring your little neck!
The real Parker would never say something so mean to me.
What?
Hold on, Parker. I'll save you.
Untie me, hurry! I'm gonna drown!
Chester! Where are you going? Don't do this!
อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเรื่อง creepypasta จากทั้งสองหนุ่ม ซึ่งไม่แปลกใจเลย หากจะถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นภาพยนตร์ หรือซีรีส์อยู่ใน Netflix ยังไงก็เอาใจช่วยพวกเขาด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆเกือบ7 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นคลิปสุดหลอนจากทางญี่ปุ่น ที่ถ่ายไว้ตรงบริเวณสวนสาธารณะ เหตุการณ์ในวันนั้นคือกล้องตัวนี้ได้จับภาพของชิงช้าที่มันแกว่งไหวเอง และเหมือนจะมีชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้บริเวณใกล้ๆ จากนั้นก็มีชายอีกคนเดินถือมือถือมา ดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะต้องการถ่ายคลิปของชิงช้าเอาไว้ ซึ่งนี่คือคลิปวิดีโอจากกล้องของชายคนที่เดินเข้ามาในภายหลัง หากลองสังเกตดูดีๆจะพบว่าในวิดีโอของเขานั้นถ่ายติดแต่ชิงช้าที่แกว่งไหวไปมาเท่านั้น แต่กล้องในมือถือของเขาเองกลับไม่สามารถถ่ายติดชายอีกคนที่อยู่ใต้ต้นไม้ได้ จนเมื่อได้มีการมาสัมภาษณ์กันในภายหลัง ชายเจ้าของคลิปก็เล่าว่า เขาเห็นชิงช้ามันแกว่งเองอย่างผิดธรรมชาติ คิดว่าคงเป็นอาถรรพ์อะไรบางอย่างซัมติง จึงได้ถ่ายวิดีโอเจ๋งๆนี้เก็บไว้ ซึ่งตอนนั้นเองเขาก็สาบานได้ว่าไม่เห็นใครยืนอยู่ใต้ต้นไม้จริงๆ เป็นไปได้หรือไม่ว่าต้นไม้นั้นอาจจะบังอยู่ในมุมที่หลบสายตาของเขาพอดี หรือว่าจริงๆจะเป็นผีที่มายืนอยู่ตรงนั้นกันแน่ เมื่อ3 ปีที่แล้ว หนุ่มเกาหลีนามว่าโทชิวะไมเคิลได้บุกเดี่ยวเข้าไปยังสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงโซลมากนัก ตอนนั้นเขาเข้าไปสำรวจโดยไม่มีข้อมูลติดตัวอะไรเลย รู้เพียงแค่ว่าเป็นสถานที่รกร้างก็เท่านั้นเอง เมื่อเข้าไปข้างในแล้ว หนุ่มโอปป้าก็พยายามสอดส่องไปทั่วบริเวณ จะเห็นว่าข้าวของในนี้ต่างกระจัดกระจาย ผนังกำแพงก็ดูเก่ากรุ บ่งชี้ว่ามันร้างมาได้สักพัก พอเดินมาถึงตรงนี้ ชายหนุ่มก็ได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ จนถึงขั้นต้องบ่นออกมาต่อหน้ากล้อง
깜짝이야. 아, 빗소리 때문에 헷갈리네. 꽤 오래된 것 같아요, 보세요, 여러분들. 와. 뭐야?
와, 여기 냄새 찐한데 여기서?
เขาได้เดินตามหาว่ากลิ่นมาจากไหนจนกระทั่งมาเจอเข้ากับห้องนี้ที่ดูคล้ายกับห้องเก็บความเย็นจึงว่าจะลองเปิดเข้าไปหากลิ่นดู ทันทีที่เปิดประตูออกเขาก็ต้องผวาหนักเนื่องจากได้เห็นกับขาคู่หนึ่งที่ยืนอยู่ด้านในแน่นอนว่ามันคงไม่ใช่ขาของคนแล้ว พอหนีออกมาถึงตรงนี้ที่มีกลองชุดตั้งเอาไว้ด้านหน้าแล้วจู่ๆเสียงกลองก็ดังออกมาทั้งๆที่หน้าตึกนั้นมีแค่เขาคนเดียว เสียงประหลาดที่เขาได้ยินยังคงดังต่อเนื่องรวมไปถึงเสียงนี้ที่ชายหนุ่มคาดว่าเป็นเสียงของเปียโน เขาเดินตามเสียงนั้นไปก่อนจะพบเข้ากับกล่องสีเหลืองกล่องหนึ่งที่จู่ๆมันก็เปิดฝาเองอย่างน่าขนลุกซึ่งด้านในกล่องนั้นก็คือ Marching Bell ไม่ใช่เปียโนอย่างที่เขาคิด
우와! 우와! 뭐야? 뭐야?
ในขณะที่กำลังสำรวจต่อไปเรื่อยๆโอปป้าก็ได้เห็นวีลแชร์คันหนึ่งที่มันดูแปลกๆจึงได้ลองตั้งกล้องเอาไว้ จังหวะนั้นเองที่วีลแชร์มันได้ขยับเล็กน้อยก่อนที่จะถอยไปด้านหลังอย่างรวดเร็วราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นมาดึงมันไป เมื่อเขาวิ่งตามไปดูวีลแชร์คันดังกล่าวก็หยุดนิ่งไปแล้ว
잠깐만요, 여러분들. 잠깐만요, 잠깐만요, 잠깐만요. 잠깐만요!
ระหว่างนั้นเองที่รอบกายของหนุ่มเกาหลีได้เกิดเสียงดังตึงตัง พอเขามองไปดูที่ตู้ด้านบนบานตู้มันก็เปิดเองอย่างอัตโนมัติเจอเข้าแบบนี้ก็ต้องมีผวากันบ้างแต่วีลแชร์คันนั้นมันก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งเหมือนจะเดินตามชายหนุ่มมา
계세요? <laughs> 오지! 아.
และแม้แต่เตียงที่อยู่ด้านหน้ามันก็ได้เคลื่อนที่เองอีกด้วย เขาจึงได้หยิบอะไรบางอย่างที่อยู่ในถุงนี้ขว้างไปยังจุดที่เตียงนั้นจอดอยู่น่าจะอารมณ์คล้ายกับข้าวสารเสกของไทย แต่ทว่าเตียงนั้นมันก็ไม่หยุดขยับสักที
On you again. On you again.
เมื่อเห็นทีว่าไม่ได้ผลโอปป้าจึงคิดจะหาทางหนีซึ่งเขาก็ต้องวิ่งฝ่าเตียงและออกไปจากพื้นที่นี้ให้ได้ แต่ระหว่างที่กำลังวิ่งหนีออกมาก็มีวีลแชร์ถูกโยนตามหลังมาจากบันไดด้วยและเขาก็สาบานต่อหน้าไฟแล้วว่าจะไม่ขอกลับมาที่นี่อีกตลอดชีวิต
와, 이거 안 된다. 안 돼, 안 돼, 안 돼. 자, 조금 삐뚤어졌습니다. 아, 와, 미쳤다, 미쳤다.
หากพูดถึงนักล่าท้าผีในจีนชื่อของเสี่ยวหลงคงต้องมาเป็นเบอร์ต้นๆเนื่องจากแต่ละคลิปของเขานั้นมันทั้งหลอนและน่ากลัวมีความฮาปนกับความแปลกกว่าของชาวบ้านชาวช่อง เหมือนเช่นในวันนี้ที่เขาจะบุกเดี่ยวเข้าไปในบ้านร้างหลายศพเพียงแค่เริ่มต้นการสำรวจก็เหมือนจะเจอดีเข้าให้แล้วนะครับเพราะฝาเครื่องซักผ้าที่อยู่ด้านหน้าจู่ๆมันก็ค่อยๆปิดเองแบบที่ไม่มีใครไปยุ่งกับมันได้
什么玩意儿呢？炸毛了啊！瞬间炸毛了！临命斗者接着连破。
ต่อมาเมื่อเขาเดินมาถึงห้องนี้เสี่ยวหลงก็สังเกตเห็นว่าห้องดังกล่าวดูแปลกๆเนื่องจากผนังห้องถูกทาด้วยสีแดงทั้งหมด ด้วยความสงสัยเขาจึงค่อยๆเดินไปตรวจสอบด้านในก่อนที่จะเห็นสิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกมากที่สุดนั่นก็คือเท้าของใครบางคนที่ยื่นออกมาจากผ้าม่านสีแดงแต่ทันทีที่เสี่ยวหลงนั้นได้เห็นเท้าคู่นั้นก็ชักกลับหายเข้าไปในผ้าม่านเจอแบบนี้ถึงขั้นต้องร้องว่าเช่าหนีมากันเลยทีเดียว เมื่อเขาตามไปเปิดผ้าม่านนั้นเสี่ยวหลงก็ไม่พบเจอกับใครแบบนี้มันเหมือนจะยิ่งทำให้ใจหายนะครับ
我有点上不来气儿了，我操！有人吗？里边？哎呦我，哎我操你妈！哎呦我，哎我操你妈！哎，出来！
แล้วก็มีเสียงดังออกมาจากห้องน้ำซึ่งที่นี่จะถูกแบ่งเอาไว้เป็นล็อกๆและใช้ผ้าขาวขึงเอาไว้ตั้งแต่ห้องแรกยันห้องสุดท้าย เพื่อที่จะตามหาเจ้าของเสียงนั้นเขาจึงได้ไล่เปิดผ้าไปทีละล็อกช็อตนี้คนดูต้องระวังให้ดีนะครับเราไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะเจอกับอะไรบ้างแต่ก็โชคดีที่เสี่ยวหลงนั้นไม่เจออะไร จนกระทั่งจังหวะนี้ที่หนุ่มจีนได้ส่องกระจกเขาก็ได้สังเกตเห็นขาของใครคนหนึ่งโผล่ออกมาจากล็อกของห้องน้ำทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากและพอเปิดผ้าดูก็พบกับความว่างเปล่าเหมือนเช่นเคย
我操你！我操！我去你妈的！哎我操你妈！
ถึงแม้จะโดนผีหลอกติดๆแบบคอมโบเซตแต่เสี่ยวหลงก็ยังเลือกที่จะสำรวจที่นี่ต่อ เขาเดินไปเจอกับหน้ากากอันหนึ่งที่ไม่รู้ว่าใครมาเล่นพิเรนเอาไว้ที่นี่ก็บ่นเช่าหนีมากันมาตลอดทาง ระหว่างนั้นหนุ่มจีนก็รู้สึกแปลกๆอีกครั้งจึงได้ส่องไฟฉายไปรอบห้องก่อนที่จะเห็นเข้ากับเงาดำที่ยืนอยู่ไกลๆ
哎呦我操你贼妈！我去你妈！操你妈的！玻璃球子，狗懒子！操你妈的！
เมื่อตามไปดูที่ห้องนั้นเขาก็พบกับที่นอนและมุ้งสีแดงตั้งอยู่กลางห้องมันดูแปลกๆยังไงชอบกลนะครับ สักพักก็มีเสียงบางอย่างตกลงมาเสี่ยวหลงได้เห็นก็ร้องโวยวายอย่างหนัก เมื่อตั้งสติได้ก็พยายามจะเข้าไปตรวจสอบดูพบว่าเป็นเพียงหุ่นตุ๊กตาที่ถูกห่อด้วยผ้าสีแดงเอาไว้ทำให้เสี่ยวหลงโมโหเป็นอย่างมาก
啊！
หลังจากนั้นเขาก็เจอกับเหตุการณ์โพลเตอร์ไกด์แบบรัวๆ อย่างเช่นในตอนนี้ที่ผ้าม่านด้านหน้าของเขามันเปิดออกเอง หรือจะเป็นเสียงเคาะบางอย่างที่ดังอยู่ทั่วบริเวณ และตามมาด้วยกรอบรูปที่ร่วงหล่นลงมา สุดท้ายเขาทนสิ่งเหล่านี้ไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่าข้างในนั้นอึดอัด รวมไปถึงรู้สึกตึงเครียดมาก จึงได้หนีออกมาในที่สุด
哎我操！操你妈的！哎，操你妈！哎，我不操了，我操你！
วันนี้ซานโดซิลวาจะมาพิสูจน์เรื่องเหนือธรรมชาติในบ้านหลังนี้ ซึ่งเขาได้พาโอแดเด็กใหม่ที่มาฝึกงานเข้ามาพิสูจน์ด้วยกัน โดยพวกเขาได้รับข้อมูลมาจากผู้ชมทางบ้าน ว่าที่นี่มีผีปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้ง ตัวบ้านยังคงดูไม่มีฝุ่นนัก รวมไปถึงข้าวของต่างๆก็ยังคงไม่เก่ามาก มันคงยังร้างได้ไม่นานเท่าที่คิด เมื่อเข้ามาด้านในแล้วเครื่อง EMF ที่อยู่ในมือของโอแดก็ส่งสัญญาณกระพริบอย่างถี่ๆบ่งบอกว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่ใกล้ๆ
Cara, aqui é cabuloso, velho.
Ah, dá um arrepio na gente, cara.
Aqui já captou duas vezes, cara, a aparição. Aparição. Olha aqui, ó, cara. Caramba. Olha o teu K2, velho.
Ah, cara.
Começou o barulho, começou a acender o K2 já. Lascou, velho.
แต่ระหว่างนั้นเองกล้องที่ซานโดตั้งไว้ด้านนอกมันก็ได้ถ่ายติดอะไรบางอย่างนั่นคือรูปร่างของเด็กผู้ชายที่โผล่ตัวออกมาแล้วมองมาที่กล้องก่อนที่จะหายตัวไปอย่างรวดเร็วและหากมองดูดีๆจะพบว่ารูปร่างของเด็กคนนั้นดูเลือนลางกว่าคนปกติ
Meu Deus do céu, cara.
Eu que não vou ficar aqui pra ver. Vai.
Eu também não. Hã?
Vai pra frente.
เรื่องขนหัวลุกยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะในขณะที่พวกเขายังสำรวจต่อจู่ๆซานโดและโอแดก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นทำให้ทั้งสองกลัวจนหัวใจแทบจะวายไม่แน่ว่าเสียงที่พวกเขาได้ยินนั้นอาจจะเป็นฝีมือของผีเด็กที่ปรากฏตัวอยู่ในกล้องก็เป็นได้
Ô, viado.
Ô, viado. Ô, Sandro.
Ô, mexeu com a cama.
Nossa.
Meu Deus.
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ